ในการสร้าง พ่อปู่ องค์ดำแสนสิริจันทราก็เดินทางมา ถึง การเสร็จสมบูรณ์ ในการสร้างในครั้งนี้ ซึ่งในที่นี้ สร้างขึ้นเป็นปางห้าเศียร นะ ซึ่งทำจากนิมิตนะ ได้นิมิตมาห้าเศียรอยู่ตรงนี้ ล้อมรอบพระแม่ธรณี ซึ่งไม่มีใคร ได้ทำแบบนี้นะไม่ค่อยเจอ นะ ล้อมรอบ นะในรอบๆองค์พระแม่ธรณีนะ ตอนนี้เอามุดออกมาจากถ้ำนะ ก็ได้นิมิตทำแบบนี้นะ อันนี้องค์ ตุลำตัวเป็นสีดำนะปลายครีก็สีแดงนิดๆนะ นิดหนึ่งเพราะเป็นสังเขป ในการทำการสร้างก็ถือว่า สมบูรณ์แบบนี่ก็จะเป็น ผู้ดูแลลูกแก้วนะ ผู้ดูแลช่วยกัน อันนี้เป็นพระแม่ธรณีนะ ส่งภาพบรรยากาศ ให้ FC ทุกท่านได้ดูกันนะ อันนี้คือองค์ดำแสนสิริจันทรานะ ซึ่งทำการสร้างขึ้นอยู่ที่ ตำหนักนาคา พญามุจลินแห่งนี้นะ ทุกท่านได้เห็นได้ชมกันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ มุดข้ามมาฝั่งนี้ ก็จะมาเจอนี่ใบหน้า ขึงเข้มนะ ขึงเข้ม น่ากลัวน่าเกรงขามมาก ดุด้วยนะดุด้วยนะ นี่เป็น ด้านหน้านะซึ่งทำเป็น ม้วนออกไปคนละทิศละทางคนละมุม นะ นี่เป็นห้าเศียรนะ อันนี้คือเศียรใหญ่ เศียรเอกนะ ก็จะดูงดงามไปคนละแบบนะ อันนี้ก็ทำขึ้น <coughs> ตามนิมิตนะ นิมิตที่ได้มา ก็ได้ทำขึ้นในตรงนี้นะ ส่งภาพบรรยากาศให้ได้ดูทุกคนนะ ดุมาก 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 น่าเกรงขาม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างด้วยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะ ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ